แบบพิเศษเลยเด้ น้ำปลาร้า สวัสดีครับพี่น้องปอปายสุขุมสุขคนพอกันกับรายการอีสานพาสวบมือนิสิภากินเราหอยโข่งพี่น้องเป็นหอยโข่งชนิดพิเศษได้หมดนี่ เป็นเมนูใหม่ของร้านพี่น้องเราหอยโข่งกับ หอยโข่งซีฟู้ดนะครับเป็นหอยโข่งสดๆเลยเห็นไหม เนี่ยแต่กล้องดูใกล้ๆเนี่ยจะเป็นหอยโข่งแบบ แบบพิเศษเลยเด้ สดๆนะครับไม่เป็นหอยฟิตนะฮะ หอยอร่อยมาก มีความนัว หอยนัวมาก ปูมันอันดับหนึ่งอยู่แล้ว โอ้ดูดิ สามารถจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ฮะ เป็นเหลากับแซ่บพี่น้อง ใส่ปลาแดกหอมๆ เพราะว่าปลาร้าอีสานผสมแซ่บอยู่แล้ว คอยนี่แหละเป็นผู้แรกๆนะพาเป็นกินหอยอ่ะ มันพลอยนะ ถ้าเป็นหอยสดอ่ะพลอยมาก หอยก็คือไม่เหนียว ดูปู ตากล้องดูปูใกล้ๆฮะ ปูคือแบบ ปูคือดีมากปูแบบมาตรฐานปูพรีเมียม คือแบบ ดูดิ ปูมันมาก ปูมันมาก โอ้โห แซ่บแห้ง ปูหน้าบ้านเท่าไหร่นะพี่น้อง ปูนาแต่ไม่ได้เลี้ยงในนานะ เพราะว่า มีฟาร์มเลี้ยง ปลอดภัย อีปิงอีเปิงนี่ไม่ต้องห่วง บ่มี จับอีก ดู หวีตัวนี้อ้วนมาก พี่น้อง แซ่บแห้ง อร่อยจริงอ่ะ แล้วปูคือที่หนึ่ง number one ปูร้านอาหารอีสานพาสวบตำบักหุ่งแซ่บ number one คือกัน คือแบบ ปาโท เมนูนี้แม่ผู้ใดมาต้องสั่งเด้อพี่น้องเด้อ เหลาหอยนา บอกได้ว่าผิดหวัง หอยนาสดจริง ไต่งมๆเลยแหละ ลูกค้าไม่เชื่อ ไปดูได้ที่หลังร้าน ค้างไว้เลย ใช่ประกอบก่อน ตอนนี้ตากล้องมือสั่นนะฮะ เอาซ้ำเนี่ยพี่น้องครับผมพอกันในคลิปหน้าเด้อจ้า สั่งได้นะครับผู้ใดอยากกินเมนูนี้ก็มาได้ร้านอาหารอีสานพาสวบแพร่กษาเปิดทุกวัน 11 โมงยืนยัน 3 ทุ่ม มันตับอร่อยมาก อุ้ย